เย้สินค้าซีพัดพัดมาแล้วนะคะ วันนี้ที่พี่สาวได้สั่งจองไปตั้งแต่ รอบแรกเลยนะคะ รอบแรกที่พี่สาวสั่งจองไปก็คือรุ่นโปร1แถม2นะคะ ราคา 999 บาทนะคะ ตอนนี้ก็สินค้ามาถึงมือพี่สาวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สาวเป็นหนึ่งเสียงนะคะ ที่ออกมายืนยันนะคะ ว่าสินค้าเมื่อสั่งจองแล้วคุณได้รับจริงแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลุ้นรางวัลแล้วก็ได้รางวัล คุณก็จะได้รางวัลจริงแน่นอนนะคะ ก็คือพี่สาวก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รางวัลกับทองมาแล้วนะคะ คือที่พี่สาวใส่อยู่นี่นะคะ ทอง1บาทอาทิตย์แรกที่พี่สาวได้มานะคะ ทุกคนนะคะมีสิทธิ์ได้นะคะ มีสิทธิ์ได้ ตอนนี้ก็ยังมีโปรดีๆอยู่นะคะ โปรดีๆโปรสุดปังแล้วก็คุ้มมากๆ โปรตอนนี้ก็คือ 1 แถม 1 ราคา 999 บาทนะคะ แล้วก็โปร 5 แถม 7 นะคะ ถึงวันที่ 15 นี้นะคะ ก็สุดคุ้มมากๆนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจนะคะ ก็จะได้ทั้งดูแลสุขภาพ ได้ทั้งลุ้นทอง ได้ทั้งลุ้นรถเบนซ์นะคะ มูลค่า 2,150,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ ตัวซีพัดพัดตัวนี้นะคะ มันเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นมากๆนะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นที่ประสานด้วยโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะไปช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ระบบภายในของเรานะคะ ช่วยให้เรามีระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายให้เราดีขึ้น เมื่อร่างกายของเรานะคะ ขับถ่ายของเสียออกหมดนะคะ ร่างกายของเราก็จะสุขภาพของเราแข็งแรงแน่นอน ไม่มีสิ่งตกค้างภายในอยู่ในร่างกายนะคะ มันจะทำให้เราไม่เป็นโรคต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีของเสียหมักหมมอยู่สะสมนานเข้านานเข้านะคะ ก็จะมีโรคโน้นโรคนี้แทรกเข้ามาอย่างที่ทุกคนไทยที่เป็นกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็เกิดมาจากระบบขับถ่ายหรือว่าระบบเอาของเสียออกไม่หมดนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวซีพัดพัดตัวนี้นะคะ ก็ จะช่วยในเรื่องของภูมิสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วยนะซึ่งเหมาะกับยุคโควิดมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา และก็ทำให้ผิวพรรณเราสวยนะคะ แล้วก็สุขภาพเราดีนะคะ เราสำหรับคนที่เป็นโควิด ตัวนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ เป็นวิตามินซีที่เข้มข้นสามารถทานได้ แล้วก็ทำให้มันหายไวขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยหายไวขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่เป็นก็ไปทานป้องกันไว้ได้นะคะ มันก็จะเป็น ตัววิตามินซีที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา ซึ่งมันเป็นตัววิตามินซีที่ดีมากๆนะคะ ที่เป็นเจ้าแรกที่ผลิตนะคะ ที่ผสมโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกนะคะ ก็คือ ตัวนี้มันสุดคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครตัดสินใจซื้อ 5 กล่องนะคะ ก็จะได้เรียนคอร์สติดกระดุมนะคะ มูลค่า 30,900 บาทฟรีนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นได้ up ตำแหน่งเป็นตำแหน่ง small แล้วก็คุณสามารถที่จะไปซื้อสินค้ากับของ TSW ได้ในราคาสมาชิกต่อไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ มีแต่สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ ก็สน